มีความสุขละสิที่ได้ออกมาเที่ยวอ่ะ ยิ้มปากกว้างเชียว ยิ้มอะดีแล้ว น้ำรู้ไหมว่าเวลาน้ำยิ้มอ่ะเหมือนทั้งโลกยิ้มไปกับน้ำเลยนะ
ก็น้ำดีใจนี่ ได้ออกมาข้างนอกสักทีอ่ะ นอนอยู่แต่ในห้องนะเบื่อจะตายอ่ะ ออกมานะข้างนอกก็สวยกว่า แถมอากาศก็สดชื่นด้วย เฮ้ยไม้ ไม่ต้องเปิดหรอก ในรถอะอากาศดีแล้ว เวลาเราอารมณ์ดีเนี่ยอยู่ที่ไหนก็สดชื่น
แต่ไม้รู้วิธีที่ทำให้น้ำสดชื่นมากกว่านี้อีกนะ
ใช้เป็นแล้วเหรอ
อืม
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
ขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน